น้องนขยำน้อขยำน้อเช่าน้อเาน้อไก่เน้ของนองเด้อไก่เน้ขอนเด้นน้อบนน้อล่างน้อบนน้อล่างมีทีมบ้านเนี่ยเขาไปยาอแล้ว่ะเดียวอ้วนอก็พัวใจก็จะพัวขน้อหลอให้อจุงก็ได้จุงจุงก็เดีโอ้ยชไงชซชเไปเดี๋ยวชอวตสา

ก็จ่อแล้วหนึลูกขาากุศ้ย้วมาหนึ่งม้ของไก่หมอนลยก็ก็อนเาดจอีก็อีเดี๋ยวก็อนจอเดีก็มลอกของเนี่สอแก้มนั่นหลอนันเดีทอขอกันก้าลูกขน่ะเริ่มแปลริ่มเีย้วเดาเเียวจจะช Hãy subscribe cho kênh Ghiền <coughs> Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn